สวัสดีครับพี่น้องชาววาวสุขุสุขคนครับ มื้อนี้ ผมได้กลับมาบ้านครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว วาวทุกท่านมื้อนี้สิมาเซอร์ไพรส์อาวเหลิมครับ มาโดยที่บ่บอกเล่าเลยว่านะ เราเห็นหยังอยู่เราอยู่ไสเราเห็นหยังอยู่เดี๋ยวเรามาติดตามครับพี่น้อง มาหานี่ครับเฮียนเอา โอ้โหสวัสดีครับอาวเหลิมยาสวัสดีครับสวัสดีครับ ห้วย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 อาวเหลิม สิไปขายลูกชิ้นบ่ ฮะ ห้วยห้วยห้วยบ่เดี๋ยวเหลียวกล้องมาและเด้ตั้งแต่บ่ทันได้เข้าบ้าน พี่น้องมาเด้อครับบัดนี้ฮอดฤดูหนาวเรียนวาวเฮาแล้ว มาเยี่ยมอาวเหลิมครับเพิ่นสิไปขายลูกชิ้นแล้วนี่เตรียมน้ำมูกน้ำมันแล้ว เฝ้าขายเด้อเฝ้าขายเด้อมื้อแลงลมมาได้เอา
เห็นเราไหม
มวยเอาวาวาวมาโชว์เนี่ย
เอาเทิงหัวนั่นเด้
โอ้โหโอ้โหเอาเหลือมแม่
เทิงหัวนั่นเด้ไม่เห็นสิ
ฮะ
เทิงหัว
เอาลงมาโซ่งานเนี้ยสิเดี๋ยวเอาลงเนี่ย YouTube ปัญหาพี่น้อง
เทิงหัวน่ะแม่เทิงหัวน่ะแม่
ปัญหาพี่น้องอยากได้วาวโอ้โหโหมันสุดได้อีกเนี่ยเอาเหลือม เมีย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 วาวอีหยังเนี่ยเขาเอิ้นวาวหยังเนี่ย
เครื่องบิน
วาวเครื่องบินบ่ ปาดโทคือมันเหลาแถวว่า เหลาเอิกนี่ก็สาม เหลาปีกบนล่างอีกสอง
แปด แปดแล้ว แปดคุณแล้ว
แปดมี พี่น้องเบิ้งครับ งานผ่าเอาเหลือมครับซื้อมาตะบานกุดซุยเห็นบ่ ตัวนี้เป็นกระดาษปูนพี่น้องมีอยู่สามตัวเอา ยังว่างบ่เอาเหลือมสามตัวเนี่ย
ไหน
ยังว่างบ่ ว่างเนาะเอาน้องๆผู้ใดเบิ้งคลิปแล้วก็คันอยากได้ก็
เรียนเรียนเบิ่งบ่เฮา
มาเอาน้ำเอาเหลือมได้
เรียนเบิ่งบ่เฮา
อันนี้ว่าอันสองห้องทรงหยังเนี่ย
ส่ง
ทรงหยังลูกคือกลม <laughs> โอ้โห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 เอาเหลือม สองห้องตัวนี้บ่ท่านได้ติดครับโอ้กำลังปีกกำลังดีเลยนี่
อืม
โอ้โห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 
มาไหนมาไผนี่
มากับกู้เจครับไปเล่นคอนเสิร์ตมา
เจ้
ปาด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 เอาเหลือมแม่มือแรงเอาขึ้นบ่เนี่ย
มันมีลมบ่ล่ะ
ห้วย ฝนกับ <laughs> มีอยู่เด้ <laughs> บ่มีแตะลม <laughs> ปาดโทจุฬาตัวนี้จักเท่าใดเนี่ยขนาดเท่าใด
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
เมียนห้าสิบครับพี่น้อง เมียนห้าสิบโอ้กำลังปีกโอ้เอาเหลือม ใส่ไม้หยังเนี่ยเชียงไผ่เบิดเลยบ่
ไปบ้าน
ไปบ้านเบิดบ่ เอิกกลับไปบ้านบ่
เออไปไปไป
เมื่อไปถึงไปตามสูตรเนาะนี่พี่น้องเอาเหลือมน่าจะเทศแล้วว่าตัวนี้เทศไปนี่
เทียบแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ลองอีกมันล่มหมด
บ่ล้มเมดบ่
มันฝนมาก่อน
โอ้โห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 งานวาวเอาเหลือมงามครับงามครับปีนี้งามครับพัฒนาครับเบิ้งพุ่นน่ะ งามเด้อส่งงามเด้อพุ่นน่ะ สีน้ำเงิน ว่างบ่นี่ว่างบ่นี่จักดวงเนี่ย
ฮะ
ว่างจักดวง
บ้านเบิดอะไร
ว่างเมดบ่ นี่ เบิ่งเด้อพี่น้องนี่เด้อมาเลยครับพี่น้องมีจุฬาอยู่หลายตัว ผลิตไว้นี่
นี่ตัวเด่นเครื่องบินนั่นเครื่องบินน่ะตัวเด่นน่ะ
สองห้องก็มี เครื่องบินใส่สนูเลยบ่เนี่ย
บ่ทันได้ใส่อยู่
ต้องลองใส่เบิ่งเนาะ
แต่ว่าเรียนดวงหนึงแล้วนะดวงนั้นดวงนั้นอยู่ดีโพด
มีมีมีพี่น้อง
ดวงนั้นอยู่ดีโพด
เอาเริ่มเอาออกมาถ่ายรูปเนี่ยเอาออกมาถ่ายรูปกว่าที่ถ่ายรูปลงอันนั่นให้ในกลุ่มให้นี่อัน หาในกลุ่มวาวลอยเอ็ดเพิ่นนำมาซื้อเอาหอดเฮียน
โอ้ยว่าบ่ทันขึ้น
นี่ ห้วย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 บ่ธรรมดาตัวนั้นนี่ล้มมาแล้วเอาเริ่ม ห้วยพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเอาเหลิมหลายเด้ อีหลี ห้วยบ่ธรรมดาดิเอามาเอาออกมาถ่ายรูปนะ เอาออกมาเลยเอาอันบ่มีอันบ่ติดบ่ต้องเอาออกดอก
เอาถือไปนะ
เอาอันตอนมันติดเนี่ยเออเอามานี่
ระวังนะหากันมันหากันบ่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 
โอ้ยมันบ่หักง่ายปานนั้นดอก วาวเอาเหลือมมัน แข็งแกร่งอยู่แล้ว นี่แหละครับพี่น้อง ว่างจากขายลูกชิ้นเพิ่นกับนี่แหละเฮ็ดวาวพ้นผู้นี่กับใส่อันบังลั่น
จวดบางอย่างบาดนะเฮา
ใส่บังลั่นบ่ซุมื้อนี่
เอ่อมันหมดยามแล้ว
สิมาจวดอีหยังข่อยสิไปเอาวาวข่อยนี่ เอายืนเนี่ยนี่ยืนเนี่ย ส
งามบ่ปีนี้งามบ่
ี งามดิงามดินี่ครับพี่น้องวาวเอาเหลือมเอายืนคูนะยืนคูนะ ยืนคูวาวนะ
เอา
ยืนนิ่งอ่ะเออนั่นละยืนไว้เอาเอาเอาบอกกับพี่กับน้องนะเอา
เอา
อ่ะ
บ่มีแนวสิเว้าดอก
มันมีเรื่องสิบอก โฮโฮนะโฮโฮนะ
นี่นะ งามนี่นะ
<laughs> เอานี่ลงมานะบอกเอาเอาลงมา
เอาลองแหลนเบิ่งบ่เฮา
สิมันเอาสิเทียบตอนไหน
เทสเทสเบิ่งบ่เทสจะเข้านี่ เทสเดี๋ยวนี้แล้ว
เอาเทียบกับเทียบสันเอาลงมาสันเอา
เอาเทสอยู่หั่น
โอเคครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เยี่ยมเอาเหลือมเดี๋ยวเสียวลงนะครับผู้ใดสนใจวาวกับติดต่อมาได้เอาฝากเบอร์โทรนะเบอร์โทรยังบ่จำเบอร์โทรได้บ่
เอาศูนย์หกสี่
เอาไหมเอาไหมเบอร์โทรยัง
ศูนย์หกสี่ สี่ศูนย์ลงมาโลดเดี๋ยวเดี๋ยว
เอากระเว้าไม่เว้าเว้านี่ไหม
เอาเฮาย่ำพิมพ์
เว้าในคลิปนี่ไหม
ศูนย์หกสี่ สี่เก้าสอง สองเจ็ดศูนย์เก้า
โอเคครับนี่ครับเบอร์เอาเหลือมผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาครับอำเภอคลองชัยจังหวัดกาฬสินธุ์
วาวบ่ทันขึ้น
นี่ครับ งานวาวเอาเหลือม
อย่าเฝ้า
เดี๋ยวสิพาไปเทสวาวอัน
เครื่องบิน
เครื่องบินครับพี่น้อง